สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ มาพบกับครูในหัวข้อเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นเนี่ยเราจะแทนด้วยตัว P แล้วก็วงเล็บ E นะคะ วิธีในการหาก็คือเอาจำนวนของเหตุการณ์จำได้ใช่ไหมว่า E คือเหตุการณ์จำนวนของเหตุการณ์ หารด้วยจำนวนของปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างง่ายๆ และโจทย์ปัญหาโจทย์ที่ครูเอามาเนี่ยก็จะมีเป็นโจทย์เดิมของชั่วโมงที่แล้วเลย เพียงแต่ว่าครูเปลี่ยนคำว่าเหตุการณ์เป็นความน่าจะเป็นนั่นเองทีนี้ทำยังไงเรามาดู ข้อที่ 1เขาบอกว่า ในการทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งจงหาปริภูมิตัวอย่าง หาความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มซึ่งหารด้วย3ลงตัว ความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มน้อยกว่า4ความน่าจะเป็นที่ได้แต้มมากกว่า6ความน่าจะเป็นที่ได้แต้มมากกว่า0ทีนี้มาดูนะคะ ปริภูมิตัวอย่างเนี่ย คือเราทอดลูกเต๋าใช่ไหมลูกเต๋ามี6หน้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะได้ปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space เนี่ยคือ ตั้งแต่เลข1 2 3 4 5 หรือ 6 นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทีนี้ต่อไป ข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่า ให้เราหาความน่าจะเป็น ที่จะได้แต้มซึ่งหารด้วย3ลงตัว ถ้าก่อนหน้านี้ใช่ไหมครูบอกว่าถ้าเป็นคำว่าเหตุการณ์ที่จะได้แต้มซึ่งหารด้วย3ลงตัวเนี่ย คำว่าเหตุการณ์หนูจะต้องแทนด้วย e แล้วเหตุการณ์ที่หารด้วย3ลงตัวก็จะต้องมีเลข3กับเลข6แบบนี้ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เราตอบแบบนี้แต่ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเขียนแบบนี้มี2ตัวนะจำไว้ก็คือมี3กับ6เราจะเขียนแบบนี้ PE ครูให้เป็น E 1แล้วกัน เพราะว่าข้อนี้มันมีหลายข้อนะคะก็เลยใช้เป็นเหตุการณ์ที่1แล้วกัน ทีนี้ NE หมายความว่าจำนวนที่มันจะเป็นไปได้ ข้อนี้เขาบอกว่า หารด้วย3ลงตัวหารด้วย3ลงตัวก็มีเลข3กับเลข6มี2ตัวนะคะ เราก็แทนเป็นเลข2โอเคไหมจากนั้นหารด้วย NS หมายความว่าจำนวนของเหตุการณ์ทั้งหมดหนูก็นับไปเลยมีกี่ตัว4 5 6โอเคมี6ตัวหนูก็หารด้วย6นั่นเองจากนั้นสามารถ ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หนูก็ทำก็ได้เป็น2 1 2 2 3 6ข้อนี้ก็จะตอบเศษ1ส่วน3เสร็จเรียบร้อย โอเคนะคะ ต่อไป ข้อที่ 3 เขาให้เราหาความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มน้อยกว่า 4 หนูก็ไปนับเลยค่ะ น้อยกว่า 4 มีอะไรบ้าง ก็มี 1 2 และ 3 มี 3 ตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นครูก็เลยแทนเป็น P ข้อนี้ครูให้เป็น E 2 นะคะ มี 3 ตัวใช่ไหม หนูก็เป็นเศษ 3 ส่วนด้วย 6 นะคะ เพราะว่า 6 คือเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นเอง จากนั้นตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ 3 1 3 3 2 6 ได้คำตอบเป็นเศษ1ส่วน2 เสร็จเรียบร้อย ต่อไปข้อที่ 4 เขาบอกว่าให้เราหาความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มมากกว่า 6 ซึ่งมันมีไหมคะ มันไม่มี มันไม่มีแสดงว่าเป็น เดี๋ยวนะ PE ครูให้เป็น PE 3 PE 3 ของเราไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลย ก็เลยให้เป็น 0 0 ส่วนด้วย 6 ก็มีค่าเป็น 0 นั่นเอง โอเค ต่อไป ข้อที่ 5 ครูให้เป็น PEC โจทย์เขาบอกว่า ความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มมากกว่า 0 มากกว่า 0 ก็หมายความว่าได้หมดเลยตั้งแต่ 1 ถึง 6 ใช่ไหมคะ มี 6 ตัว หนูก็จะได้เป็นเศษ 6 ส่วน 6 6 ส่วน 6 สามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หรือว่าตัดกันเลย หรือว่าหารกันเลยนะคะ ได้คำตอบออกมาเป็น 1 นั่นเองนะคะ ทีนี้สิ่งที่ครูจะบอกก็คือความน่าจะเป็นเนี่ย สามารถเป็นจุดทศนิยมได้นะคะ เวลาเราหารอย่างเช่น ข้อนี้เศษ1ส่วน3ความหมายของมันก็คือเอา1ตั้งแล้วหารด้วย3โอเคไหมมันก็จะได้เป็น 0.3 กว่าๆนะคะ ทีนี้ข้อนี้ก็เหมือนกันเศษ1ส่วน2ใช่ไหมความหมายของมันก็คือเอา1ตั้งหารด้วย2ก็ได้เป็น 0.5 อย่างเงี้ยค่ะ ข้อนี้ก็จะเป็น 0.5 ความน่าจะเป็นเนี่ยจะมีค่าได้มากที่สุดก็คือ1นะคะ มากสุดคือ1นะคะ เกิน1ไม่ได้นะโอเค ไปดูตัวอย่างข้อที่2 ตัวอย่างข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าในการตรวจสอบสภาพสินค้าชนิดหนึ่ง ผู้ตรวจสอบจะหยิบสินค้าขึ้นมาตรวจทีละชิ้น รวม3ชิ้น ผลลัพธ์ที่สนใจคือผลการตรวจสภาพของสินค้าทั้ง3ชิ้นว่าแต่ละชิ้นผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ จงหาปริภูมิตัวอย่าง แล้วก็หาความน่าจะเป็นที่จะมีสินค้าผ่านมาตรฐานอย่างน้อย2ชิ้นนะคะข้อนี้โจทย์เหมือนชั่วโมงที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นชั่วโมงที่แล้วครูเคยสอนพวกเราหาแล้วนะคะว่า หา sample space เนี่ยหายังไง เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะเขียนเลยนะ ว่า sample space คือมีตัวแรกคือผ่านผ่านผ่าน ผ่านผ่านไม่ผ่าน ถ้าใครสงสัยว่าครูหายังไงหนูต้องย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะคะ โจทย์เดียวกันเลยนะ ไม่ผ่านผ่านผ่าน ต่อไป ไม่ผ่านผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่านผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน โอเค อันนี้คือ sample space หรือปริภูมิตัวอย่าง จากนั้นข้อที่2 เขาบอกว่าให้เราหาความน่าจะเป็นที่มีสินค้าผ่านมาตรฐานอย่างน้อย2ชิ้น เราก็แทนเลยค่ะ PE ความน่าจะเป็นแทนด้วย PE เนาะ ผ่านอย่างน้อย2ชิ้นใช่ไหม เราก็นับไปเลย 1 2 3 4 มีทั้งหมด4ตัว หนูก็แทนเป็น4ลงไป จากนั้นทั้งหมดมีกี่ตัวหนูก็นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมดมี8ตัวหารด้วย8ค่ะ ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ทำนะคะ ทำไม่ได้ก็ปล่อย 4 1 4 4 2 8 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเศษ1ส่วน2เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค ต่อไปตัวอย่างข้อที่3 เขาบอกว่า ในการโยนเหรียญ1เหรียญและทอดลูกเต๋า1ลูกพร้อมกัน1ครั้ง ถ้าผลลัพธ์ที่สนใจคือหน้าของเหรียญและแต้มบนหน้าลูกเต๋าจงหา อันดับแรกเขาให้เราหาปริภูมิตัวอย่างก่อน เพราะฉะนั้นข้อที่1ปริภูมิตัวอย่าง ข้อนี้ก็โจทย์เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูเขียนเลยนะ หน้าสามารถเกิดได้ก็คือมีหัวกับก้อย หัวครูแทนเป็น h นะคะ มีหน้าของลูกเต๋าทั้งหมด6ลูกครูก็ไล่ไปเลยนะคะ h 1 h 2 h 3 h 4 h 5 h 6 นะคะ อันนี้คือได้หัวแล้วนะ หัวกับทั้ง6หน้า ต่อไปออกก้อย ออกก้อยครูแทนเป็น t นะคะ ครูก็ใส่ไปเลย t 1 t 2 t 3 T 4 T 5 T 6นะคะ ก็ครบเรียบร้อย ทีนี้พอครบแล้วทำไงต่อ ครบแล้วเราก็ไปดูข้อที่ 2 เขาบอกว่า ความน่าจะเป็นที่ได้แต้มบนหน้าลูกเต๋าเป็นจำนวนคู่ ข้อนี้เขาสนใจแค่แต้มบนหน้าลูกเต๋าเป็นจำนวนคู่นะคะ ข้อที่ 2 ครูให้เป็น PE 1 แต้มบนหน้าลูกเต๋าเป็นจำนวนคู่ไปนับดูนะคะ ก็จะมีเลข 2 เลข 4 เลข 6 แล้วก็ 2 4 6 ตัวนี้นะคะ อันนี้คือจำนวนคู่ โอเคนะ เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด 6 ตัว หนูก็ใส่แทนเป็นตัวเลขไปเป็นเลข 6 จากนั้นหารด้วยจำนวนทั้งหมดมีกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มีทั้งหมด 12 ตัว หนูก็หารด้วย 12 นะคะ ตัดทอนได้ตัด 6 1 6 6 2 12 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเศษ1ส่วน2นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ 3 ครูให้เป็น PE 2 PE 2 ข้อนี้เขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวหนูก็นับไปเลย ขึ้นหัวมี 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัวใช่ไหมคะ ก็เป็น 6ส่วน 12 6ส่วน 12เหมือนข้อข้างบนเลย เพราะฉะนั้นตอบเป็นเศษ1ส่วน2นะคะ และข้อสุดท้ายของเรา ข้อที่ 4 ครูให้เป็น PE 3 PE 3 เขาให้เราหาความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัว และมีคำว่าและด้วยนะคะ แต้มบนหน้าลูกเต๋าต้องเป็น 6 นะคะ เพราะฉะนั้นเหรียญขึ้นหัวและเป็น 6 มีแค่ 1 ตัว ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน 12 ซึ่งข้อนี้ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วนะคะ ก็จบเพียงแค่นี้ก็ไม่ต้องไปตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกนะคะโอเคสำหรับตัวอย่างทั้ง 3 ตัวอย่าง ตัวอย่างใหญ่ๆทั้ง 3 ข้อนะคะ ง่ายๆก็คือ ถ้าหนูหาเหตุการณ์ได้อะหนูก็นับว่ามีเหตุการณ์กี่ตัว แล้วก็เอามาแทนเป็นตัวเลขนะคะ ก็แค่นั้นเลยนะคะ คอนเซ็ปต์ในหัวข้อเรื่องนี้โอเค ต่อไปให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงก็ค่อยสอบถามกันเข้ามานะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ